ลุงกิ้ง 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 ลุงกิ้ง
ไม่ไม่ร้องพี่เทศไม่ร้อง งานเพื่อนพี่เทศกิ้งไม่รู้จักใครเลยจริงๆไม่เอาอ่ะ
อ่าเพลงเดียวร้องคู่เพื่อนพี่
ไม่เอาเอาเอาอีปามไปร้องสิ งานรุ่นพี่แอร์มันไม่ใช่หรอ
แต่นี่นิวจิ๋วเลยนะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป หยุดได้ไหม สักที ถ้าไม่รักก็ ปล่อย กันไป
เฮ้ยเฮ้ย กิ้ง กิ้ง นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ขยับ
เจ็บตรงไหนคะ?